จิตธรรมะขอสวัสดีท่านทั้งหลาย วันนี้เสนอเรื่อง กรรมและวิบากกรรมของคนทำแท้ง การทำแท้งหมายถึงการยุติชีวิตทารกก่อนที่จะคลอดออกมา ซึ่งตามหลักพระพุทธศาสนาถือเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม้ทารกในครรภ์จะยังไม่ลืมตาดูโลก แต่เมื่อวิญญาณเข้ามาอาศัยอยู่แล้ว ชีวิตนั้นก็ถือว่ามีความสมบูรณ์เป็นชีวิตที่มีสิทธิ์ในการเกิดเช่นเดียวกับเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายรักสุข เกลียดทุกข์ รักชีวิต หวงแหนชีวิตของตนเอง ดังนั้นการทำแท้งจึงเป็นการเบียดเบียนชีวิตที่กำลังจะเกิด ซึ่งไม่เพียงแต่ผิดศีลข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ แต่ยังมีผลทางวิบากกรรมต่อผู้กระทำด้วย สาเหตุที่หลายคนเลือกทำแท้ง อาจมาจากความไม่พร้อมทางการเงิน การเรียน การทำงาน หรือแรงกดดันจากครอบครัวและสังคม แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ผลกรรมที่เกิดขึ้นย่อมตามมาอย่างแน่นอน ตอนที่หนึ่ง ผลกรรมจากการทำแท้ง หนึ่ง การทำแท้งถือว่าเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งผิดศีลข้อที่หนึ่ง ในพระพุทธศาสนา ศีลข้อที่หนึ่งคือ ปาณาติปาตา เวรมณี หมายถึงการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งรวมถึงการทำร้ายสัตว์หรือมนุษย์ทุกชนิด การทำแท้งจึงถือว่าเป็นการละเมิดศีลข้อแรกโดยตรง เพราะการตั้งครรภ์คือการมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะยังเล็กเพียงใด ดวงจิตได้เข้ามาอาศัยในครรภ์ การทำแท้งคือการตัดรอนลมหายใจ และเส้นทางชีวิตของเขา ถือว่าเป็นการฆ่ามนุษย์หนึ่งคน และในทางกรรม นับว่าเป็นกรรมหนักที่ส่งผลทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า สอง พลังแห่งความเจ็บปวดและความอาฆาตของดวงจิตเด็ก ตามคติความเชื่อในพระพุทธศาสนา เมื่อเด็กที่อยู่ในครรภ์ถูกทำแท้ง ดวงจิตนั้นจะรับรู้ถึงความเจ็บปวด การถูกปฏิเสธ และความโกรธแค้น อาฆาต เพราะเขาถูกพรากโอกาสในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้ดวงจิตนั้นผูกเวรผูกกรรมกับผู้เป็นพ่อแม่ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง ความอาฆาตของดวงจิตนี้อาจตามมาส่งผลเป็นวิบากกรรม เช่น ทำให้ผู้เป็นแม่มีชีวิตไม่สงบสุข เกิดอุปสรรคมากมายในชีวิต หรือแม้แต่มีความฝันร้าย เห็นเงาเด็ก หรือรู้สึกเหมือนมีสิ่งคอยตามรบกวนจิตใจอยู่เสมอ สาม ผลกรรมทันตา แม้ว่ากฎแห่งกรรมจะมีทั้งผลระยะยาวและระยะสั้น แต่ผู้ที่ทำแท้งก็มักจะได้รับผลที่ชัดเจนในชีวิตประจำวัน ได้แก่ ความรู้สึกผิดและความทุกข์ใจ หลายคนแม้จะทำแท้งแล้ว แต่กลับอยู่กับความรู้สึกผิด บางครั้งทุกข์ใจมากจนถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า หรือเกิดความเครียดเรื้อรัง โรคภัยไข้เจ็บ บางคนเจ็บป่วยทางกาย โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับมดลูก ความผิดปกติของร่างกาย หรือโรคที่รักษายาก ซึ่งถือว่าเป็นผลกรรมที่ปรากฏทางร่างกาย ชีวิตติดขัด หลายคนทำมาหากินไม่ราบรื่น ลงทุนอะไรล้มเหลว หรือมีอุปสรรคตลอดเวลา ราวกับชีวิตถูกปิดกั้นจากบุญเก่า เพราะกรรมใหม่ได้มาบดบังแล้ว
ตอนที่สอง วิบากกรรมหลังการทำแท้ง การทำแท้งไม่เพียงสร้างกรรมโดยตรงในขณะกระทำเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูให้วิบากกรรมทั้งทางกาย ใจ และชีวิตตามมาในระยะยาว ซึ่งในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นผลของกรรมที่ย่อมเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่เพราะมีใครมาลงโทษ แต่เพราะการกระทำย่อมส่งผลของมันเอง หนึ่ง วิบากกรรมทางใจ ความทุกข์ ความเศร้า ความรู้สึกผิด หลังการทำแท้ง หลายคนต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดที่ฝังลึกในจิตใจ รู้สึกเหมือนตัวเองได้ฆ่าลูกแท้ๆของตัวเอง ภาพจำหรือเสียงเด็กร้องอาจหลอกหลอนในความฝัน หรือเกิดอาการซึมเศร้า วิตกกังวล และบางคนถึงขั้นไม่ให้อภัยตัวเอง จนกลายเป็นบาดแผลทางใจที่ติดตามไปตลอดชีวิต ผู้หญิงบางคนอาจไม่กล้าเห็นเด็กเล็ก เพราะจะนึกถึงลูกที่ถูกทำแท้งไป เกิดความกลัวลึกๆว่า ลูกที่ตายไปจะตามมาทวงคืน มีความทุกข์แบบไร้สาเหตุ เหมือนชีวิตว่างเปล่า นี่คือผลกรรมที่เกิดขึ้นทางจิตใจ อันทรนานและยากแก้ไข หากไม่หันมาพึ่งพาธรรมะ สอง วิบากกรรมทางกาย โรคภัยและความเจ็บป่วย มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่หลังจากทำแท้งแล้ว ร่างกายอ่อนแอ เกิดโรคเกี่ยวกับมดลูก ภาวะมีบุตรยาก หรือแท้งซ้ำโดยไม่ได้ตั้งใจ บางคนแม้ร่างกายแข็งแรง ก็ยังพบปัญหาสุขภาพที่รักษาไม่หายขาด เช่น ปวดท้องเรื้อรัง เลือดลมไม่ปกติ หรือโรคที่เกี่ยวกับความเป็นหญิง ในทางพุทธศาสนา เชื่อว่านี่คือผลของกรรมตัดรอนชีวิตผู้อื่น ที่สะท้อนกลับมาสู่ร่างกายของผู้กระทำเอง สาม วิบากกรรมทางชีวิต การติดขัดไม่รุ่งเรือง ชีวิตของผู้ที่เคยทำแท้งมักพบอุปสรรคบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความรัก เหมือนมีพลังบางอย่างขวางไม่ให้ไปถึงความสำเร็จเต็มที่ เพราะจิตที่อาฆาตของเด็กที่ถูกพรากชีวิตไป อาจยังผูกพันและไม่ยอมปล่อยวาง บางคนแต่งงานแล้วแต่ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความทุกข์หรือการทะเลาะเบาะแว้ง การเงินมักมีปัญหา รายได้ไม่พอ รายจ่ายทับถม งานการไม่ก้าวหน้า ถูกเบียดบัง หรือถูกเอาเปรียบอยู่เสมอ ในทางกรรม เชื่อว่าเป็นการชดใช้ต่อวิญญาณเด็กที่ถูกพรากจากโลกไปก่อนเวลา สี่ วิบากกรรมในภพหน้า เกิดใหม่พร้อมหนี้กรรม กรรมทำแท้งไม่ใช่แค่ส่งผลในชาตินี้ แต่ยังติดตามไปถึงชาติหน้า ผู้ที่เคยทำแท้งอาจต้องไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่า มักมีโรคประจำตัวร้ายแรงตั้งแต่เกิด หรือมีชีวิตที่ถูกทำร้ายและพรากชีวิตในวัยเยาว์ เพราะเป็นการชดใช้ผลกรรมที่เคยกระทำไว้กับลูกในอดีต ตอนที่สาม วิธีแก้ไขและการชดใช้กรรม แม้การทำแท้งจะก่อให้เกิดกรรมหนัก แต่ในพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ปิดทางให้ผู้กระทำต้องตกอยู่ในความทุกข์ชั่วนิรันดร์ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ย่อมสามารถหันกลับมาแก้ไข ปรับปรุงตนเอง และชดใช้กรรมได้เสมอ หนึ่ง การยอมรับและสารภาพกับตนเอง การเริ่มต้นแก้กรรมที่สำคัญที่สุดคือ การกล้ายอมรับความจริงว่าเราได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดลงไปแล้ว ไม่ปฏิเสธ ไม่หลบหนี และไม่โทษผู้อื่น การยอมรับเช่นนี้ทำให้จิตใจเริ่มคลายจากความฟุ้งซ่าน และเกิดความสำนึกที่จะเปลี่ยนแปลง สอง การขอขมาดวงจิตลูกที่ไม่ได้เกิด ผู้ที่เคยทำแท้งสามารถทำพิธีขอขมาดวงวิญญาณบุตรด้วยจิตใจที่จริงใจ เช่น จุดธูปอธิษฐาน พูดกับลูกที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาว่า แม่ หรือพ่อ ขอโทษในสิ่งที่ได้กระทำไป ด้วยความหลงผิดและอวิชชา ขอให้ลูกอโหสิกรรม และขอให้ลูกได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี การสื่อสารด้วยใจเช่นนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อปลอบดวงวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นการเยียวยาจิตใจของตนเอง ให้เบาบางจากความรู้สึกผิดอีกด้วย
สาม การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ในพระพุทธศาสนาสอนว่า การทำบุญแล้วตั้งจิตอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับ สามารถส่งผลดีไปถึงดวงวิญญาณนั้นได้ เช่น การใส่บาตรและกรวดน้ำ การถวายสังฆทาน การปล่อยสัตว์เป็นทาน การเจริญเมตตาภาวนา แล้วแผ่เมตตาให้ลูกที่ไม่ได้เกิด สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้จิตของลูกได้รับพลังแห่งบุญ และมีโอกาสไปเกิดในภพภูมิที่ดียิ่งขึ้น สี่ การรักษาศีลและสร้างชีวิตใหม่ การกลับมาถือศีล โดยเฉพาะศีลห้าอย่างเคร่งครัด ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต และเป็นการตัดวงจรการสร้างกรรมเพิ่ม การรักษาศีลจะช่วยให้จิตสงบ มีพลังสติ และป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำ ห้า การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นการชดใช้ อีกหนทางหนึ่งของการชดใช้กรรมคือ การใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อประโยชน์ผู้อื่น เช่น การทำงานจิตอาสา ช่วยเหลือเด็กกำพร้า ช่วยเหลือผู้หญิงท้องที่เดือดร้อน หรือช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆ การสร้างคุณค่าใหม่แก่ชีวิตนี้ จะเป็นการชดใช้และเปลี่ยนแปลงพลังกรรมไปในทางที่ดี ตอนที่สี่ เรื่องเล่าจากชีวิตจริง เรื่องเล่าที่หนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านิดานามสมมุติ เธอเกิดมาในครอบครัวธรรมดา พ่อแม่ทำงานหาเช้ากินค่ำ และเลี้ยงดูลูกสาวด้วยความหวังว่า เธอจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าตนเอง นิดาเป็นเด็กเรียนเก่ง สอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังได้และมีอนาคตสดใสรออยู่ แต่ในช่วงปีสองของการเรียน เธอได้คบหากับชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน ความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความรักแบบหนุ่มสาว แต่เพราะความไม่รอบคอบ นิดาตั้งครรภ์โดยไม่ตั้งใจ เมื่อรู้ความจริง ความกลัว ความกังวล และแรงกดดันจากสังคมก็ถาโถมเข้ามา เธอคิดถึงครอบครัว คิดถึงอนาคต คิดถึงสายตาคนรอบข้าง และท้ายที่สุด เธอตัดสินใจไปทำแท้ง แม้ในใจจะรู้สึกผิดอยู่ลึกๆ แต่เธอก็เลือกทางนี้ เพราะคิดว่ามันคือทางออกเดียว หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปไม่นาน นิดารู้สึกว่าชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม้เธอจะเรียนจบ มีงานดี มีเงินเดือนมั่นคง แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอมักมีอาการฝันร้าย บางคืนฝันเห็นเด็กทารกร้องไห้ บางคืนได้ยินเสียงเรียกแม่ แม้จะพยายามไม่คิด แต่ภาพเหล่านั้นก็กลับมาเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น สุขภาพของนิดาก็เริ่มย่ำแย่ เธอเป็นโรคเกี่ยวกับมดลูก ต้องเข้ารับการรักษาหลายครั้ง แพทย์บอกว่าโอกาสที่จะมีลูกในอนาคตน้อยลงเรื่อยๆ สิ่งนี้ทำให้เธอเจ็บปวด และรู้สึกเหมือนผลกรรมกำลังย้อนกลับมา วันหนึ่ง นิดาได้มีโอกาสไปฟังธรรมเทศนาของพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านกล่าวถึงกรรมของการทำแท้งว่า ผู้หญิงหลายคนจะรู้สึกเหมือนแบกหินหนักไว้ในใจ ตราบใดที่ยังไม่ยอมรับ ไม่ขอขมา และไม่ทำบุญอุทิศให้กับเด็กที่ถูกพรากไป กรรมก็ยังตามหลอกหลอน นิดาฟังแล้วน้ำตาไหล เธอเริ่มหันกลับมาทำบุญ ปล่อยชีวิตสัตว์ เข้าวัดและอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกที่เธอไม่ได้ให้โอกาสได้เกิด แม้จะไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่เธอก็เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ด้วยความสำนึกและความเมตตา และนี่คือเรื่องจริงที่สะท้อนว่า การทำแท้งไม่ใช่เพียงการจบชีวิตหนึ่งเท่านั้น แต่ยังฝากร่องรอยของกรรม ความรู้สึกผิด และผลสะท้อนในชีวิตของผู้ทำที่จะต้องแบกรับไปตลอด จนกว่าจะยอมเผชิญและชดใช้ด้วยบุญกุศลและความเมตตา เรื่องเล่าที่สอง ผู้ชายที่บังคับให้ผู้หญิงทำแท้ง มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าวิทยานามสมมุติ เขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท สนุกไปวันๆ ไม่เคยคิดถึงผลลัพธ์ของการกระทำ วันหนึ่งแฟนสาวของเขาตั้งครรภ์ ทั้งที่เขาเองยังไม่พร้อมมีครอบครัว เขามองว่าลูกเป็นภาระที่จะมาทำลายชีวิตอิสระและอาชีพการงานของตน เมื่อแฟนสาวบอกข่าวด้วยความดีใจและความกังวล วิทยากลับตอบด้วยความเย็นชา ยังไม่ถึงเวลา ลูกเนี่ยมันเป็นตัวถ่วง เอาออกซะดีกว่า ฝ่ายหญิงร้องไห้ไม่อยากทำ แต่สุดท้ายก็ยอมจำนนเพราะถูกกดดันทั้งจากเขาและครอบครัว จึงไปทำแท้งตามที่เขาบังคับ หลังจากเหตุการณ์นั้น เวลาผ่านไป วิทยาไม่เคยรู้สึกว่าตนเองทำผิดอะไร เขากลับคิดว่า โชคดีที่จัดการปัญหาได้ทัน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ผลกรรมได้เริ่มทำงานแล้วอย่างเงียบๆ ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น แฟนสาวเกลียดชังและเลิกราไปในที่สุด ด้านงานไม่มั่นคง ทำงานที่ไหนก็มีปัญหาถูกเลิกจ้าง หรือเจอคนไม่ซื่อสัตย์หักหลังเสมอ ด้านสุขภาพแม้ร่างกายแข็งแรง แต่กลับมีโรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ต้องเจ็บปวดอยู่บ่อยๆ ที่สำคัญที่สุดคือ ใจที่ไม่เคยสงบ เขามักฝันร้าย เห็นเด็กทารกร้องไห้ตามหลอกหลอน บางครั้งในความฝัน เด็กคนนั้นวิ่งเข้ามาหาแล้วพูดว่า ทำไมไม่ให้หนูเกิด ทำไมพ่อถึงใจร้ายแบบนี้ เวลาผ่านไปหลายสิบปี วิทยาก็เริ่มสำนึกว่า นี่อาจเป็นกรรมที่ย้อนกลับมา เขาเริ่มเข้าวัด ฟังธรรม สวดมนต์ อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณลูกที่เขาไม่เคยให้โอกาสได้ลืมตาดูโลก แม้ความผิดที่เคยก่อจะลบไม่หมด แต่การสำนึกผิดและหมั่นทำความดี ก็ยังเป็นแสงสว่างที่ช่วยให้เขาได้พอมีความหวังว่าจะได้ผ่อนกรรมที่หนักให้เบาลง และขี้เดอที่อยู่เลย นี่คือเรื่องสะท้อนว่าการทำแท้งไม่ใช่เพียงการจบชีวิตหนึ่งเท่านั้น แต่มีผู้ชายหลายคนที่ต้องรับกรรมด้วยเช่นกัน
สุดท้ายนี้ การทำแท้งเป็นบาปกรรมที่หนัก เพราะตัดรอนชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้น แต่พระพุทธเจ้าก็สอนว่ากรรมใดทำไปแล้วย่อมตามผล แต่เรายังมีทางแก้ไขด้วยการทำความดี สร้างบุญ และอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณนั้น สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้และไม่ผิดซ้ำ เพราะทุกชีวิตล้วนมีคุณค่า ทุกชีวิตสมควรได้รับโอกาสในการเกิด การฆ่าแม้เพียงชีวิตเล็กๆในครรภ์ย่อมสร้างบ่วงกรรมที่หนักหนาแก่ผู้กระทำ ดังนั้น หากใครกำลังเผชิญกับทางเลือก ควรหยุดคิดให้ดี เพราะการทำแท้งไม่ใช่เพียงการยุติการตั้งครรภ์ แต่คือการสร้างบาปกรรมที่ติดตามไปตลอดชีวิต จิตธรรมะ ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลาย ที่ฟังมาถึงตอนสุดท้ายจนจบ ขอท่านจงดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญา ธรรมะจะเป็นดังแสงสว่าง ให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปเทอญ สาธุ